สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวอ่ะเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับมาช้าแต่มาชัวร์
อืม
บ่ายสามแบบนี้ติดตามข่าวสารกันนะสุภัสรากันนะ
ค่ะโดยเฉพาะประเด็นใหญ่ๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะใครที่ไถฟีดโซเชียลมีเดียตกอกตกใจตอนแรกนึกว่าข่าวต่างประเทศ
อืม จริง
ค่ะ
สรุปเป็นข่าวในประเทศเรา
ถนนทรุด
ถนนสุด
อืมอยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนั่นเองอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณชนะอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยนะเขาหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยถูกไหมก็บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเนี่ยตกใจจริงๆแล้วก็แน่นอนค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่ไป
อ้าว ค่ะ
บางคนยังไม่ได้เห็นภาพนั้นงั้นไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อเช้ากันหน่อยนะครับ
ติดตาม ค่ะ
ค่ะ
สามเสน
ใกล้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใกล้ๆเลยเพราะเขาพบว่ามันมีโพรงอยู่ใต้สอนอเลยนะ
ค่ะ
อ่ะสำนักงานเขตดุสิตจึงประกาศปิดการจราจรแล้วก็แยกวชิรพยาบาลแยกสังฮีบริเวณใกล้เคียงโดยรอบทันทีแล้วมีคำสั่งให้เคลื่อนย้ายชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงด้วยนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ที่เป็นถนนยุบแล้วก็เป็นหลุมที่ใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะมีรถบางคันเนี่ย ตกไปอยู่ด้านใต้แล้วก็มีการพยายามที่จะกู้รถคันนั้นขึ้นมาและช่วงที่เจ้าหน้าที่จะลงไปกู้รถคันนั้นก็คือการใช้เอาสลิงเนี่ยไปเกี่ยวรถจะได้ยกขึ้นทีหลังดินมันเกิดสไลด์ลงมาอีกไปดูวินาทีชีวิตของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ช้าช้าช้า เหี้ยดินแม่งสไลด์ลงมา ดินแม่งสไลด์ลงมาเป็นกองเลย ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย แม่งเสี่ยง ต้องยกเลิกภารกิจก่อนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ครับ ทีมโรยตัวขึ้นมาแล้ว ปลอดภัยดี ก็ชุดลบสองนายของ
โอ้โห
เสียงตะโกนจากคนด้านบนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันบอกยกเลิกภารกิจเลยยกเลิกภารกิจเลย
ค่ะ
คือต้องยกเลิกเลยอะค่ะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ที่ลงไปกู้รถซึ่งมันตกอยู่ด้านล่างไม่ปลอดภัยเนี่ยก็ดูดิ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมข้างล่างน่ะรถนะ
ใช่
ค่ะในด้านขวามีรถ
อยู่สลึกสุดเลยอะ
นะดูสิ
แล้วดินมันก็สไลด์ทับมาเรื่อยๆอะ
เอ อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะเจ้าหน้าที่สองนายค่ะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยในเขตเมืองหรือว่ายูซ่าเนี่ยนะคะจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครโรยตัวลงไปจะไปกู้รถเก๋งซึ่งอยู่ปากอุโมงค์เพื่อเอาเชือกนี้ไปเกี่ยวไว้แต่แต่ไม่ได้อะค่ะดินมันสไลด์เพิ่มแล้วเนี่ยตอนแรกนะตั้งแต่ช่วงเช้าที่เกิดเหตุจุดเนี้ยลักษณะเหมือนเหมือนเกาะมันจะมีรถกระบะคันนึงอะลอยอยู่
โอ้เหรอ ครับ เออ ที่เป็นภาพข่าวอะที่เขาตามหาเลขทะเบียนไอ้รถกระบะคันนั้นอยู่นะ
อื ม
เอาจริงแต่ตอนนี้เป็นยังไงเกาะนั้นอะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ เกาะนั้นก็ถล่มลงมาเช่นเดียวกัน
เออ
โอ้โห
และสรุปรถเก๋งคันนั้นที่จะพยายามลงไปกู้ก็ถูกดินทับ
เรียบร้อยมันอันตรายมากนะ
ไปหมด เมื่อ
เออ
โรยตัวลงไปนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเกิดความเสี่ยงภัยลักษณะแบบนี้สรุปแล้วตอนนี้นะคะปฏิบัติการที่จะลงไปกู้รถอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องยุติไว้ก่อน
ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะส่วนคนที่อยู่บริเวณโดยรอบนะคะอย่าลืมนะคะต้องติดตามคำประกาศและคำเตือนของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดเพราะว่าเขาบอกว่ายังคงสามารถมองเห็นโพรงได้
อืม ใช่ค่ะ
และไม่ได้มีการการันตีหรือว่ารับประกันว่าโพรงนี้มันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่
ใช่ไหม
อืมจะขยายวงกว้างอีกไหม
อืม
อย่างไรซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้ที่ดูแลโดยตรงคือกรุงเทพมหานครผู้ว่าชัชชาติก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็พูดถึงสาเหตุด้วยหลายคนเนี่ยนะติดตามอยู่และอยากรู้ว่าเกิดจากอะไรรวมไปถึงทางโรงพยาบาลเองก็ปิดให้บริการบางส่วนด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปดูภารกิจของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก่อนนะคะก็เดินทางไปยังพื้นที่เกิดเหตุกับนายสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายเทียนชัยวงศ์สุวรรณผู้อำนวยการเขตดุสิตผู้บริหารวชิรพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสถานีตำรวจนครบาลสามเสนการประปานครหลวงการไฟฟ้านครหลวงเขตสามเสนผู้รับจ้างก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงทั้งหมดทั้งมวลทุกฝ่ายเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ประเมินสถานการณ์เพื่อให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเหตุผิวจราจรทรุดตัวบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนี้นะคะตอนนี้นะยังคงปิดการจราจรบริเวณแยกนี้อยู่
ครับ
ก็รวมไปถึงตรงแยกสังฮีด้วยรวมถึงบริเวณใกล้เคียงเนื่องจากว่ากลัวว่าการทรุดตัวเนี่ยมันจะขยายวงกว้างแล้วเป็นอันตรายต่อผู้ที่จะสัญจรบริเวณนั้น
ครับ
โดยผู้ว่าชัชชาตินะคะบอกว่าตอนนี้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โดยมีผอ.เขตดุสิตเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์และยังคงยืนยันอัปเดตกันตลอดนะคะในกลุ่มของผู้สื่อข่าวกรุงเทพมหานครเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนกระบะที่จอดอยู่ใกล้ๆอ่ะก็ต้องลากออกไปนะอย่างที่คุณเล่ากันไปแล้ว
แต่ตอนนี้กระบะนั้น
มันมันมันร่วงไปแล้ว
ใช่
ค่ะผู้ว่าบอกว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะมันมีดินไหลเข้าไปในอุโมงค์เพราะเป็นจุดรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับตัวสถานีเพราะมันมีช่องว่างอยู่ไง
ครับ
แล้วช่วงนี้อ่ะฝนมันตกใช่ไหมการกัดเซาะหรือว่าการอุ้มน้ำมันมีเยอะดินมันก็ไหลไปตามพื้นที่ที่มีช่องว่าง
เลยทำให้เกิดช่องว่างตรงนี้
ค่ะ
มันก็เลยถล่มลงมา
พอเกิดความเสียหายแบบนี้นะคะดินมันไหลเข้าไปก็เลยยุบตัวลงมา
อืม
ยอมรับเหมือนกันว่าถ้าฝนตกอีกเนี่ยมันจะชะชะดินลงไปในหลุมมันก็จะทำให้เกิดการทรุดตัวลงอีกฟังเสียงผู้ว่าชัชชาติกันค่ะ
จุดที่อุโมงค์เข้ามาเจอกับตัวสถานีนะสถานีก็จะเป็นแบบช่องว่างใหญ่เลยเพราะว่ามันจะมีหลายชั้นที่เดินลงไป แต่ว่าตอนขุดอุโมงค์บนมันเกิดความเสียหายจุดเชื่อมต่อ พอเกิดความเสียหายปุ๊บมันเกิดมันมีเหมือนกับมีรอยแตกอ่ะก็ทำให้ดินเนี่ยไหลเข้าไปในอุโมงค์เราเห็นเลยว่าถ้าลงไปในอุโมงค์เนี่ยในสถานีจะเห็นแสงสว่างเลยปกติมันควรจะมืดนะเห็นแสงสว่างแล้วก็ดินเนี่ยไหลเข้ามาพอดินไหลเข้ามาปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการสไลด์เกิดการยุบตัวของดินทั้งดินที่หายไปเนี่ย ก็ไหลลงไปในสถานี มันก็สถานการณ์ก็มีความอยู่นิ่งระดับหนึ่งแต่จะมีการไหลตัวของดินบ้างเล็กเล็กน้อยในพื้นที่ด้านด้านรอบนะแล้วก็สิ่งที่ทำตอนนี้คือให้ประปาตัดน้ำก่อนก็เรียบร้อยก็คือว่าจะตัดได้หมดก็ทำให้การการไหลตัวของดินน่าจะชะลอตัวลงได้
อืม
ส่วนทางด้านโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเนี่ยประกาศด่วนนะคะปิดให้บริการผู้ป่วยนอกทุกประเภทเนื่องจากเหตุผิวจราจรทรุดตัวจากการก่อสร้างนี่แหละ
ครับ
ส่งผลทำให้ยุติการให้บริการไปด้วย
อืม
โรงพยาบาลก็จะนัดผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมาในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเรียกตัวเดี๋ยวนัดใหม่นะคะ
อืม ครับ
ขณะที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเนี่ยประกาศเนื่องจากถนนหน้าโรงพยาบาลยุบตัวเพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาทางคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลของงดการเรียนการสอนของนักศึกษาทุกหลักสูตรก่อนแล้วตอนนี้ถ้าเข้าไปในแอปพลิเคชัน X เนี่ยนะโอ้โหขึ้นเทรนด์ทวิตติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แฮชแท็กถนนทรุดนะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะแล้วตอนนี้นะล่าสุดเหมือนกันนะคะเช็คของทางกรุงเทพมหานครเขาก็มีคำเตือนบอกว่า ในพื้นที่มีฝนตกเกิดดินสไลด์โครงสร้างของอาคารสน.สามเสนบางส่วนเริ่มทรุดตัวแต่เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังยังไม่มีการยืนยันขนาดของพื้นที่ทรุดตัวที่ชัดเจน
ค่ะ อืม
ก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่อง
ใช่ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
ทุกกระเบียดนิ้วจริงๆ
ทุกวินาทีจริงๆ
อืม
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ให้ข้อมูลไปเกี่ยวกับเรื่องของสน.สามเสนเนี่ยนะคะซึ่งด้านใต้เนี่ยไปพบโพรงบางส่วนมีความกังวลว่าจะเกิดดินทรุดขึ้นอีกและอาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างบริเวณพื้นที่ของสน.เนี่ยนะคะพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะแล้วก็ท่านสั่งการแบบนี้เลยบอกกำลังพลและครอบครัวที่อาศัยอยู่ในแฟลตตำรวจพื้นที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุกว่าหนึ่งร้อยห้องต้องย้ายออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อนค่ะส่วนที่ทำการอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนเป็นอาคารใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จยังไม่มีคุรุภัณฑ์ยังไม่มีคนอยู่อาศัยจึงไม่ได้รับรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนความเสียหายเบื้องต้นมีรายงานว่ามีรถยกและรถตำรวจรวมสองคันรวมถึงทรัพย์สินบางส่วนเสียหายเพราะว่าร่วงหล่นลงไปในหลุมที่ยุบตัวนั่นแหละฟังเสียงท่านสยามหน่อยค่ะ
มีการทรุดตัวลึกเข้าไปถึงใต้อาคารเลย นะครับ แล้วก็มีรถ แล้วด้านข้างๆด้านหลังที่ทำการสน.สามเสนใหม่ก็มีแฟลตของเจ้าที่ตำรวจสน.สามเสน อยู่ประมาณสองร้อยกว่าห้อง นะครับ ก็เป็นที่ที่พักอยู่แต่ว่าตอนนี้เราได้สั่งให้ให้อพยพออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของรถยกของ เจ้าที่ตำรวจที่จอดไว้อยู่ด้านข้างของ สนใหม่ นะครับกับ รถของเจ้าที่ตำรวจที่จอดไว้แล้วมันทรุดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็หล่นลงไปสองสามคันนะครับ แต่ว่าไม่มียังไม่มีใคร ได้รับบาดเจ็บหรือตก
อืม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็ลงพื้นที่ทั้งไปให้กำลังใจแล้วก็ลงไปสั่งการให้มีการอพยพครอบครัวของตำรวจนะคะส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะสั่งการให้ดูแลความเรียบร้อยเต็มที่อำนวยความสะดวกการจราจรรวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบถึงเส้นทางเลี่ยงเพราะว่าเส้นทางนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมนั้นอย่างน้อยนะคะคือนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าอย่างน้อย
เนาะ อืม
หนึ่งเดือน
เป็นเดือนนะ
เป็นเดือนนะ
ไม่น้อยนะ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง
แล้วตรงนั้นน่ะคือมันเป็นจุดที่มีการจราจรที่หนาแน่นนะ
อืม
เพราะว่าคน
มันมีมหาวิทยาลัยด้วย
ถูก
ออกจากฝั่งพระนคร
อ่า
ไปฝั่งธนน่ะ
เออ
ใช่เ
โอ
เออ
พราะฉะนั้นแล้วนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านท่านก็เลยเป็นห่วงเรื่อง
้
ครับ
ค่ะ
ของการจราจรหลังจากนี้ไปค่ะ
อืม
อ่ะพูดถึงเรื่องของการจราจรอุบัติเหตุบนท้องถนนก็มาฝากเตือนกันหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรีบเกินไปเล่นว่าเจอไฟเหลืองแล้วเหยียบใส่อ่ะ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
เนี่ยบทเรียนชั้นดีตำรวจครับกำลังขับนำขบวนเพื่อจะไปส่งปอดให้กับ
ค่ะ อุ๊ย
อ้าว
ผู้ป่วยที่เขารออยู่
ค่ะค่ะ
โอ้โฮ
พี่แท็กซี่ไม่ชะลอเลยเจอไฟเหลืองเหยียบผ่ามา
ยังไง แล้ว
อืม
ไปชนกับรถนำขบวนเข้าอะครับ
ตำรวจทางหลวงนำวอยี่สิบสองรพศิริราชเรียบร้อย
อ่ะ สุดท้ายนำส่งไปได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะภารกิจสำเร็จ
แต่ เนี่ยฮะภารกิจนั้นเป็นยังไงตอนแรกอู้พี่แท็กซี่
โอ้ย
นี่ครับชนกับรถมอเตอร์ไซค์นำขบวนที่เขากำลังจะนำส่ง
ค่ะ
ปอดครับ
อวัยวะสำคัญแล้วผู้ป่วยก็รออยู่
ถูกครับคุณชีสาตรงนี้นะครับคือบริเวณแยกสวนมิสกวันถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานครคือขบวนรถของตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริกำลังนำรถพยาบาลที่นำปอดจากผู้บริจาคที่จังหวัดชลบุรีไปส่งต่อให้กับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อนำไปปลูกถ่ายต่อให้ กับผู้ป่วยพูดง่ายๆไปต่อชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ใช่
นี่ครับที่แท็กซี่คันนี้ไม่ชะลอเลยฮะ
โอ้ยแล้ว อืม
อืม
ฝ่าไฟเหลือง
อุ้ย ไฟเหลืองนี่ต้อง
นั่น
เตรียม
ชะลอเตรียมเบรก
เตรียมหยุดเตรียมหยุด
เราก็บอกหลายครั้งเป็นไปได้ชะลอเถอะครับ
ใช่
นี่ไง
ค่ะ
อ่ะนั่นแหละฮะก็เลยไปเฉี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของคุณพี่ตำรวจเข้านะครับซึ่งก็เป็นเหตุทำให้ดาบตำรวจวัชรนนท์คงศิลป์จีราพักนะครับได้รับบาดเจ็บคือขาขวาและข้อมือนะแต่ก็ยังดีอย่างหนึ่งที่เขานำส่งอวัยวะไปที่เรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เกิดเหตุแบบนี้เอาละพลตำรวจโทนิธิธรจันตการนนท์นะครับในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าเมื่อเห็นรถเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเอางี้ละกันไม่ว่าจะอยู่ในทางไหนอะไรยังไงควรเปิดทางให้กับรถฉุกเฉินก่อนอัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี้ผมว่าหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ค่ะ
พูดตรงๆนะเขามีสิทธิ์
อืม
เขามีสิทธิ์ที่จะใช้ความฉุกเฉินนี้
อืม
เออ
ในการอำนวยความสะดวกให้กับเขาเพราะเขามีความจำเป็นมากกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงซะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสัญญาณไฟกันด้วยเคารพเรื่องของกฎจราจรหลักใหญ่ใจความแดงหยุดเหลืองชะลอเ
อืม
ค่ะ
ขียวก็ไปได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะนี่แหละฮะเอามาให้ดูกันก็สุดท้ายเอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องการเตือนภัยด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องของการเคารพกฎจราจร
อา
ผิดพลาดขึ้นมามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ เช็ครถด้วย รถบรรทุกเบรกแตกค่ะ ไปชนกันในอุโมงค์ โอ้โห ชนยับ สิบหก คันเลยค่ะ
พอดูว่าเพชรไม่อยู่
เห็นไหม
อุ๊ย
กล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุการณ์น่ากลัวมาก
ครับ
ให้ดูอีกทีนึงเหมือนเราเป็นคนที่นั่งอยู่ในรถนะลงอุโมงค์ไปแล้ว
จริง
แล้วสักพักฝั่งตรงข้ามรถบรรทุกเบรกแตกค่ะ
ดังบับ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 
ชนมาชนมาเรื่อยๆจนมาถึงรถคันที่มีกล้องเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
และอีกนิดเดียว
จะชนค่ะ
พี่สา สุภัสราคุณผู้ชมคิดดูนะมันต้องชนแรงเบอร์ไหนจนรถคันนั้นน่ะ
เออ ลอย
ลอยแล้วกระเด็นข้ามแบรีเออร์
ใช
ถูก
่
มาอีกฝั่งเลยอ่ะ
นั่นแหละค่ะตรงนี้คือแยกดาราสมุทรถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะโอ้โห
อืม
นับความเสียหายรถ สิบหก คันค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมีผู้บาดเจ็บ หนึ่ง คนด้วย อาการของเขาคือแน่นหน้าอกนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่ก็ยังอ่ะ เคราะห์ดีไม่มีใครเสียชีวิต หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรทั้งขาเข้าและขาออกนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เพื่อใช้รถลากเคลื่อนย้ายรถที่เสียหายออกจากพื้นที่แล้วก็เปิดการจราจรให้เป็นปกติ
อืม
แต่ดูสภาพรถสิ
ครับ
อืม เขารับรับซ่อมไหมเนี่ย รับเคลมไหมเนี่ยแบบเนี้ย
นั่นน่ะดิ
อืม
สาเหตุเบื้องต้นก็คาดว่ารถบรรทุกเบรกแตกล่ะค่ะ ตำรวจก็เดี๋ยวเชิญตัวคนขับนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับคู่กรณีมาสอบปากคำ แล้วดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ครับ
อืม
ฝากทุกๆคนแหละเช็ครถเช็คสมรรถนะของรถกันด้วย
จริงๆ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าไปดูเหตุการณ์หลุมยุบ ถนนยุบเป็นหลุมแบบเนี้ย
วิ
อุ๊ย
แต่เป็นที่ประเทศจีนนะคะและ
โดยเริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด อ่ะไอเรื่องของถนนยงถนนยุบเนี่ยมันเป็นกันประเด็นจริงๆนะ
อืม
ไปดูในต่างประเทศหน่อยไหมที่จีนเขาก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะ
หลุมเบลเลอร์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะจากคลิปวิดีโอนี้เห็นเลยนะรถบรรทุกมันติ้ดอยู่ตรงก้นหลุมขนาดใหญ่อะ
โอ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีรถเก๋งสีดำอีกสองคัน
ค่ะ
ดูน
อุ้ยด้าปักลงไปเลยอ่ะ
โอ้ใช่นะทิ่มลงไปเลยโอ้โหประชาชนเขาก็แตกตื่นกันสิครับตกอกตกใจมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพยานผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าได้ยินเสียงดังสนั่นก่อนนะ
ค่ะ
แล้วถนนมันก็ทรุดตัวลงไป
ค่ะ
รถเก๋งรถบรรทุกโดนหมดแล้วครับลงไปอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรแล้วก็หน่วยกู้ชีพก็ถูกส่งลงไปยังจุดเกิดเหตุทันทีทำการกั้นพื้นที่ก่อนแล้วช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับ
อืม ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในกลางเมืองนั้นเลยนะแถวๆมณฑลเหอหนานนะครับ
ค่ะ
อ่ะเขาบอกว่าแม้ว่าจะไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บแต่ถนนสายนี้ก็ถือว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันขณะนี้ทางการท้องถิ่นกำลังเร่งซ่อมแซมแล้วก็ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
เอาใจใส่ดูแลตัวเองกันด้วยดีกว่านะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆจากพี่เจน
สวัสดีพี่สาครับ สวัสดีแฟนๆคู่กัดสะบัดข่าวไม่เจอนานมากเลยนะฮะวันนี้จะมาชี้ชัดชี้แจงกระแจ่มแจ้งนะครับเรื่องงาดำนะคือวันนี้ต้องบอกว่าล่าสุดหลายคนน่าจะได้เห็นข่าวแล้วว่ามีคนญี่ปุ่นอายุยืนที่สุดหนึ่งร้อยสิบสี่ปี
เออ เคล็ดลับ
ยังใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามีผู้สูงอายุที่อายุเกินร้อยเนี่ยหลัก เก้าหมื่น คนเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขามีนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยไม่มีคือเครื่องจักรทำตัวน้ำมันสกัดเย็นนะไปดูภาพครับเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยหลายคนก็จะกินพวกน้ำมันกระเทียมสกัดเย็นนะหรือเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นซึ่งคนทั่วโลกเนี่ยต้องส่งวัตถุดิบดีๆไปที่ญี่ปุ่น
เยอะเลย ค่ะ
แล้วก็ทำการสกัดเย็นครับแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อ่ะมีเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องอะไรเขาก็เลยขายเครื่องจักรออกทั่วประเทศนะครับทั่วโลกออกมานะครับซึ่งหนึ่งในเครื่องนั้นอยู่ในเมืองไทยแล้วครับ
ว้าว
อยู่ในมืออามาโดครับนี่คือเครื่องทำน้ำมันงาดำสกัดเย็นซึ่งเรานะครับใช้ตัวงาดำเนี่ย จี ไอ นะครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยเป็นการอุดหนุนคนไทยคราวนี้เนี่ยไม่ต้องส่งออกไปนอกประเทศแล้วนะครับเดี๋ยวตัวนี้ครับคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะงาดำฉันไม่กินอยู่ก็ดีอยู่แล้วนี่ทำไมต้องกินเป็นอาหารเสริมครับงาดำครับเตือนภัยก่อนถ้ากินเกินหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้จะทำให้ตับไตทำงานหนัก
อืม ค่ะ
แล้วน้ำหนักจะขึ้นนะครับคือห้ามกินเกินสิบห้ากรัมต่อวัน
อืม
แล้วเวลาซูมเม็ดเข้าไปถ้าผ่านกรรมวิธีที่ไม่ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะมีเชื้อราอยู่ด้านในบางทีโดนความร้อนนี่ครับเซซามินก็ถูกทำลายหมดเลยนะครับซึ่งคราวนี้ก็เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับถ้าอามาโดไม่มาช่วยครับหลายคนอาจจะเคยเห็นงาดำนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเซซามินแต่จริงๆตอนนี้เขารณรงค์นะครับว่าอาจจะห้ามพูดว่ามีเซซามินเพราะว่าปริมาณงาดำหลายยี่ห้อเนี่ยใส่ไม่ถึง
อา ค่ะ ก็พูดไม่ได้
เออไปใส่น้ำมันห้าชนิดสิบชนิดยี่สิบชนิดจนงาดำมันต่ำกว่าสองร้อยมิลลิกรัม กลายเป็นกินไปครับปัสสาวะอุจจาระออกหมดเลย
ไม่มีประโยชน์
นะไม่ทันได้ดูดซึมครับแต่ของเราครับขึ้นโมใหม่เลยจริงๆอ่ะจะเรียกว่าเอ่อเรื่องเยอะก็ได้นะคืออามาโดในเรื่องเยอะเรื่อง
อืม ค่ะ
อาร์ แอนด์ ดี คือหลายคนครับเจอเม็ดแบบนี้ใหญ่สุดจะได้แค่ห้าร้อยมิลลิกรัมแต่เม็ดที่ผมถืออยู่เนี่ยหกร้อยมิลลิกรัม
ค่ะ อา เต็มที่
เออเรื่องเยอะเพราะอะไรรู้ไหมคุณแม่เพราะว่าหกร้อยมิลลิกรัมเนี่ยมันจะสกัดเซซามีนได้ถึง หนึ่งจุดหกหก มิลลิกรัมพอดี
ก็คือเพียงพอต่อทานรับประทาน
ถูกต้องแล้วเวลาเราพูดโฆษณาอนุญาตอาหารนะครับพูดได้เต็มปากไม่ต้องกลัวโดนโรงงานร้องเรียนนะครับเรามีเซซามีนเต็มๆจริงซึ่งเซซามีนเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบของร่างกายลดการปวดข้อปวดกระดูกผมดกดำผิวดีขึ้นนะครับคุมเรื่องไขมันความดันคอเลสเตอรอลลุกขึ้นมาหน้าไม่มืดครับไปดูแม่หมูเลยแม่หมูเจ็ดสิบสองปีเมื่อก่อนงานอดิเรกคือไปนอนนวด
อา อือฮึ
ไปหาหมอนวดนะครับนวดทุกวันครับประมาณสามวันต่อสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเลือดไม่เดินน่าจะมืดลุกขึ้นมาน่าจะมืดตอนบ่ายต้องนอนกลางวันครับแต่ตอนหลังครับกินงาดำอามาโดเป็นประจำครับต้องกินยี่ห้ออามาโดนะ
ค่ะ
ทีนี้พอแกกินอามาโดครับนี่ทุกวันนี้หมอนวดแม่หมูอยู่ไหนหมอนวดก็บอกว่าไม่เจอแม่หมูอีกเลยแม่หมูอยู่ต่างจังหวัด
เป็นไง? เพราะว่า ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
เออ
แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศ
โอ้โฮ
ล่าสุดใช้ชีวิตเกษียณอายุเจ็ดสิบสองปีไม่นวดอีกเลยครับเพราะตัวนี้มันจะแบบคือทุกคนจะรู้สึกเองว่าเอ้ยก็ไม่เมื่อยนี่หว่าจะไปนวดทำไมนวดนอนทีก็เสียเวลา
มีความสุข อ๋อ
สองถึงสาม ชั่วโมงบางทีหมอนวดชวนคุยเยอะปวดหัวอยากนอนอันนี้ครับก็ไม่ต้องไปนวดได้เลยนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยนะครับนั่นก็คือสามขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เท่าทุกยี่ห้อเลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสลากทองนะครับเจทานได้มังสวิรัติทานได้ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับวันนี้แถมขวดที่สี่ให้
เอาเลย
เฉพาะคู่กัดแถมกันแดดให้ด้วยหลอดหนึ่ง
อุ๊ย ดีจัง
แถมสมุดให้ด้วยสองเล่ม
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโอนเงินส่งฟรีเช็คชื่อได้เลยจากสามร้อยสายวันนี้ครับโทรมาเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับที่อื่นอาจจะได้งาดำแค่สามขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ของเราได้สี่ขวดวิธีการกินคือกินหลังอาหารเช้าวันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ตอนบ่ายจะไม่ง่วงนอนไม่เพลียไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับตอนกลางคืนหลับลึกหลับฝันดีนะครับสี่ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แถมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ของอามาโดครับขวดหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีแถมสมุดอีกสองเล่มนะครับหยิบมือถือแล้วยิงมาก่อนที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับวันนี้ย้ำเลยว่านี่คือสลากทองตัวที่สองในรอบนะครับสิบสองปีของอามาโดตั้งแต่เปิดกิจการมาเราเคยมีคอลลาเจนกระสอบทองซึ่งหลายคนเนี่ยก็เชื่อใจพวกเรา
ค่ะ
ในการช่วยให้ไม่ปวดข้อไม่ปวดกระดูกนะครับแต่ตัวนี้ครับเป็นงาดำที่กินแล้วนะครับไม่ปวดข้อไม่ปวดกระดูกไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็ดูดซึมได้ปกติไม่ตกค้างที่ตับไม่ตกค้างที่ไตนะปกติสามขวด
อา
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใครโทรตอนนี้ครับเอาไปเลยเป็นสี่ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับเอาครีมกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกพอทาแล้วหน้าขาวขึ้นหนึ่งระดับนะครับตอนเช้าสิวไม่ขึ้นนะครับหลอดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าฟรีสมุดอีกสองเล่มหยิบมือถือโทรมาก่อนครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดใครมีบัตรสมาชิกใหม่นี้นะครับไม่ไม่ส่งไปที่บ้านก็ใช้สิทธิ์ได้นะไม่ต้องต่ออายุนะครับปีนี้ต่ออายุให้ฟรีนะครับลดไปอีกร้อยกว่าบาทครับเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทรีบรับสิทธิ์เลยนี่คืองาดำตัวใหม่จากอามาโดไม่โทรรายการสดตอนนี้นะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบ ห้า นาทีนะครับวันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับจะไม่ได้ขวดที่สี่จะไม่ได้กันแดด
ค่ะ อืม
จะไม่ได้สมุดอีกสองเล่มหยิบมือถือโทรมาตอนนี้จ้ะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับไปดูผู้ชายบ้าง
ค่ะ
แม่ดูนี่นะคุณโจ้อายุสามสิบห้าปีอายุน้อยร้อยโลครับ
ใครคะ เออ ทำไมอ่ะ
โอ้น้ำหนักเขาเยอะ
อ๋อ
พอเขาเยอะเนี่ยเขาก็มีทั้งเบาหวานมีทั้งเออเลือดแล้วเป็นเกาต์อีกนะครับคือตัวนี้เกาต์ก็กินได้แล้วเกาต์เนี่ยแกปวดข้อปวดกระดูกแกก็จะไปกินอะไรลำบากเหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยมันเป็นเหมือนพืชไง
มาเป็นคณะ เออ ค่ะ เออจริงๆ อืม
งาดำมันเหมือนเรากินผักกินพืชอย่างเดียว
อืม
ไม่มีเนื้อสัตว์ครับทุกวันนี้ไปวิ่งแล้ว
โอ้โฮ
ไปมาราธอนแล้วแล้วน้ำหนักก็ลงหุ่นดีมีความสุขนะครับลดเวลาการไปโรงพยาบาลมากขึ้นนะวันนี้ใครที่เพิ่งเปิดมานะครับใครกินงาดำยี่ห้ออื่นนะครับอนุญาตให้วางเอาไว้ยกให้คนข้างๆบ้านได้เลยแล้วเปลี่ยนมากินอามาโดครับแล้วหยุดที่แบรนด์นี้ได้เลยถ้าผมยังมีชีวิตอยู่อีกสามสิบปีทุกคนจะไม่เลิกกินยี่ห้อนี้แน่นอน
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อ มันดี
เพราะมันเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เจทานได้มังสวิรัติทานได้ไม่เอาน้ำมันตัวอื่นมารบกวน
ค่ะ อือฮึ
นะครับคือเราอยากได้งาดำอยากเน้นข้อกระดูกอยากผมดกดำไม่งอกก็เน้นแต่งาดำทั้งเม็ดไปเลยนะครับเม็ดนี้หกร้อยมิลลิกรัมย้ำนะกินหลังอาหารเช้าวันละหนึ่งเม็ดนะครับตัวนี้ดูดซึมได้ปกติเลยนะครับกินได้ทุกโรคด้วยนะเบาหวานความดันรูมาตอยก็ช่วยได้นะครับสามขวดครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้แถมขวดที่สี่ให้แถมกันแดดให้นะครับแล้วก็แถมสมุดอีกสองเล่มนะครับและนี่คือหกสิบวินาทีสุดท้ายแล้วจ้ะคู่กัดสะบัดข่าวเช็คชื่อเดี๋ยวนี้เลยครับหกสิบวิยิงมาตอนนี้แถมขวดที่สี่ฟรีแถมกันแดดฟรีแถมสมุดฟรีนะครับเฉพาะรายการสดนะครับถ้าไปซื้อในอินเทอร์เน็ตได้แค่สามขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะหยิบมือถือยิงมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะครับใครกินงาดำมาสามปีแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เต็มที่เอ้ยยังติดขัดลองดูยี่ห้ออามาโดสลากทองครับตัวนี้ได้รับจดเนี่ยเป็นชื่ออามาโดฟาร์มาด้วยนะครับเป็นเกรดร้านขายยาเลยนะสามขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แถมขวดที่สี่นะครับแถมกันแดดนะครับแถมสมุดนะครับและนี่คือสายสดๆของคู่กัดสะบัดข่าวครับโทรกันมาอีกครับไปเร็ววันนี้เปิดให้สามร้อยสายทะลุสองร้อยสายเรียบร้อยครับรีบยิงมาก่อนยังเหลืออีกหนึ่งร้อยสายสุดท้ายนะครับโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับกับสิบห้าวิสุดท้ายใครที่เพิ่งเปิดไทยรัฐช่องสามสิบสองตอนนี้นะครับ มาโด แล้วนะครับมาโดแล้วนะครับวันนี้มาโดแล้วนะครับวันนี้ครับสามขวดพันโดแล้วนะครับวันนี้ครับสามขวดพันสองเก้าสิบให้เป็นสี่ขวดเลยแถมกันแดดแถมสมุดด้วยนะวันนี้โทรมาก่อนนะครับกับห้าวิสุดท้ายยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะจ๊ะ
อ่า เคล็ดลับสุขภาพดีมีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เชนมากเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูความสวยงาม ความอลังการของน้ำตกห้วยหลวงค่ะ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ ความสูงเนี่ย สี่สิบห้า เมตรเลยนะคุณผู้ชมนะ อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ และรายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ